ขีดอีกแล้ว พี่ซันเธอเอาไอ้นี่มาดิ
อะไรอ่ะ
ซองที่เป็นการ์ดอะมาไป
รู้เหรออยู่ไหนแม่
ที่ใส่การ์ดไง
อยู่ไหนอ่ะ
อยู่บนโต๊ะอยู่ในอย่างเงี้ยดูให้หน่อย
อุ้ยลุกอีกแล้ว อุ้ย จะไม่อยู่ด้วยแล้วนะ โอ้ย ไม่มี
มี
ไม่มีอ่ะ
ฉันโทร หาโอเปอเรเตอร์จบ สวัสดีค่ะขอ
ตายใช้
Wi-Fi หน่อยได้ไหมคะ ไม่ต้องใส่ password ใช่ไหมคะ โอเค โอเคไหม เติมเน็ตอุ้ยแรงมากเติมแล้วแต่ว่ามันอาจจะเป็นที่อับสัญญาณตรงนี้ก็เลยต้องใช้ Wi-Fi มีคนบอกสงสารพี่ซัน เธอไม่มีอยากมัดผมเหรอ
ไม่มีอ่ะ
เป็นมีอยู่ในกระเป๋าซิลี
เดี๋ยวค่อยมัดตอนนี้อย่าเพิ่งมัด เป็นงี้แม่ไม่พามาแล้วนะ
เฮ้ย ชอบค้างว่ะ นี่ไงเมื่อกี้วางไว้ตรงนี้ ใช่ไหม ไฟมันแรงมันก็เลยจมูกอ้าวก็ยังหายเหมือนเดิมนี่ไงจมูกอยู่นี่ พี่ฟ้าคะเพื่อนไม่ยอมรับที่หนูเป็นแอล แต่เพื่อนกลับ ล้อหนูช่างมันค่ะ ยังเรียกมันว่าเพื่อนอีกเหรอ เป็นพี่พี่ไม่เรียกเพื่อนแล้วนะ ช่างมันดิ ทำไมเราต้องงอให้เขาไม่ยอมรับเราด้วย อยากจะไป กินอาหารสดๆที่ญี่ปุ่น พี่แป้งตั้งใจจะพาไปกินอูนิเย่ สิ่งที่รอคอยค่ะ ASMR Mango ส้มแขว One more time. ต้องรีบกินไปเดี๋ยวยายสันเห็น ขาวๆเลยพ่อแม่พี่น้องขาวจั๊วะ ไม่มีนะมะม่วงในตะกร้าไม่มี จะ800ออเดอร์แล้ว แล้ว คนเก่ง มาไปกินก๋วยเตี๋ยวหน้าโรงแรมมาค่ะ ทุกคน โลชั่นน้ำหอมอ่ะเขาขายอีกแค่14 ชั่วโมงเองนะไม่ถึงวัน น่าจะราคาขึ้นขึ้นลงลง99 บาท นี่ก็รอด้วยความหวัง What you're eating เหรอ Snack Fish snack Taro ต้มมาม่าเหอะไม่เอา เพิ่งกินก๋วยเตี๋ยวไป ยังไม่นอนยังไง แม่พันออเดอร์ ป๊าจะไปอาบน้ำก็จะให้ฟริงให้หมามีให้ปัปปีให้แดงให้ชิงเฝ้า ให้กองทัพมุดเฝ้าอาบน้ำนะ ชอบชาโร่สีอะไรชอบทุกสีค่ะแต่ว่า สีนี้บอกว่าลดโซเดียม ขออภัยนะคะถ้าเคี้ยวดังหรือว่าเคี้ยวจ๊อบแจ๊บ เป็นคนกินอะไรแล้วมันดูอร่อยอะ ถ้ากินไม่มีเสียงต้องกินยังไงวะ ไม่ได้ ลงไปกินก๋วยเตี๋ยวไม่ได้เขาปิดแล้วเขาปิด 3 ทุ่ม
อุ้ย
พี่ชัน พี่ชัน
ฮะ
เมื่อกี้แก้วกาแฟมันขยับอะ
มันอาจจะเป็นแรงลม ก็เป็นได้
มีใครได้ยินปะ ลมไหนอะ
ลมเอ่ยลมเจ้าผ่านพัด
มึงเมื่อกี้มันสั่นแรงมากเลยนะ
จริงเหรอ
จริงมึงไม่ได้ยินเสียงหรอเมื่อกี้
ไม่ได้ยินเลย
ลมแอร์เหรอ
ใช่
ลมแอร์มันแรงถึงขั้นทำให้แก้วสั่นได้เลยเหรอ
ใช่แก้วมันเบา
นอน2 คนจ้า ไม่ให้ใครมานอนเพิ่มเนาะ นี่ก็เสียตังค์เช่าเนาะ คืนนึงอะ ไม่ได้นอนฟรีๆเนาะ แปรงฟันแป๊บนะเตง ฟิลเฝ้าแฟนสุดๆ สบู่ก็ต้องมาดามหลุยนะป๊า feel เหมือน ผ่าตัดยังไงก็ไม่รู้ คนหนึ่งชอบโชว์คนหนึ่งก็ชอบดู ทุกคน1 2 3 30 ออนะ แล้ว เห็นอ่างอาบน้ำไหมจ๊ะ จะได้อาบน้ำแล้วเนี่ย จะได้อาบน้ำไหม